สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 6 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9 คาดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษเนาะพิเศษออก 03426 นะครับ03426เนาะจับยังไงก็ไม่เข้าเนาะเพราะว่า เลขมันออกตัวเดิมนะครับ43บนนะครับ เพราะว่าวันที่5มันก็ออก4334นะครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งรูดอย่างเดียวนะครับเลขเด่นผมให้ที่4กับ7นะครับเน้นที่เลข4จับ4 7ไม่มาเนาะนะครับเพราะว่ามันออกตัวเก่านะครับ43ก็แค่เข้าวิ่งรูดนะครับ ครับต่อที่ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผลออก17727นะครับ177 27อันนี้ก็เสียดายนะครับจับไปที่92ว่าเลขเด่นผมหลุดนะครับ เลขเด่นหลุด ตัวประกบเลข2ก็ยังมานะครับ ตัวเน้น ออก27เลขเด่นของผมเลข9นะครับก็ถือว่าหลุดที่เลขเด่นนะครับ <coughs> กลับไปกันต่อที่ VIP นะครับ VIP ออก43124นะครับ43124ของผมก็ VIP ก็เลขเด่นก็หลุดเหมือนกัน นะครับ จับไป84 4ก็มาเหมือนกับ24ผมเอา8ไว้ด้านหลังนะครับตามจริงต้องตัด84 4884ก็ได้นะครับ ก็เข้าที่ตัวประกบก็เข้ามาเลข4เลขเด่นผมหลุดคือเลข8นะครับ3ก็จับ83มันออก31แต่ถ้าว่าใครเอา3ตัวไปตัดเล่นเข้านะครับ24 กับก็ <coughs> มาดูแต้มรวมนะครับ <coughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายเนาะไอ ครับเรามาดู แต้มรวม3น้อยเนาะ3น้อยก็พิเศษปกติ VIP นะครับวันนี้ใครนำไปวิ่งไปโลดนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดเนาะอันนี้ก็ถือว่า8นะครับเข้าเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับสำหรับกิจและกานะครับ ส่วนเลข2 2ก็เข้า เฉพาะกิจนะครับ92เข้าวิ่งโลดนะครับ ส่วนกาชาดหลุดเนาะก็เข้าเลข8เลขวิ่งอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าว่าใครนำไปวินนะครับเข้านะครับวันนี้ ใคร เอาไปวินเฉพาะกิจกาชาดเข้า3ตัว2ตัวเลยนะครับเพราะว่ากิจออก84092นะครับเข้าหมดเลยครับ84092 840บน92ล่างนะครับเฉพาะกิจ ส่วนกาชาดนะครับ กาชาดออก87445นะครับ874 45ไม่มีเนาะ5ผมไม่ได้จับ ก็ได้874 3ตัว874เข้าหมดเลยชุดวินเข้าเฉพาะกิจกาชาดนะครับแต่ว่าใครเล่นชุดวินเอาไปวินนะครับ แต่ใครวิ่งลูดก็ได้แค่เลขวิ่งนะครับเลข8ลูดได้เลข2ที่กิจนะครับ แล้วมาดู3หน่วยของเราเนาะ3หน่วยพิเศษมีไหมครับ8กับ2ก็มีเนาะเข้าที่เลข2เต็มรวม ตัวไม่ได้เน้นเนาะ เข้าที่เลข2วันที่2ไหลหมดเลยนะครับมาทุกแนวทางเลยเนาะ มันมาหลุดกาอย่างเดียวนะครับเลข2 2กับ4ไหลวันนี้ นะครับ เรามาดู ปกติครับมีไหม8กับ2มีนะครับเข้าที่2 7นี่คือวิ่งโลดนะครับเต็มรวม3น้อยเอาไป วิ่งโลดพิเศษปกติ VIP นะครับ เข้าที่2ส่วน VIP ออก4 3 1 2 4มีไหมครับ มีเลข2เนาะ วันนี้เลข2เข้าหมดเลยนะครับ ส่วนเลข8ไม่มาเนาะ มาที่เลข2ครับเรามาดูชุดวินมันมีชุดวินใครเล่นชุดวินเนาะ FC หลายท่านเล่นชุดวินกันนะครับ บางท่านก็เล่นวิ่งโลดบางท่านก็เล่นชุดวินเนี่ยส่วนใหญ่ผมเน้นไปที่แต้มรวมนะครับส่วนรอบ เฉพาะรอบนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่เสมอต้นเสมอปลาย นะครับมันเข้าบ้างหลุดบ้างบางทีหลุด2 3 วัน แต่ส่วนใหญ่ FC ที่ติดตามผมนะครับส่วนใหญ่นะครับที่เข้ามาใหม่เนาะยังไม่ทราบเนาะผมเน้นไปที่แต้มรวมนะครับ วิ่งลูดนะครับ แล้วก็ชุดวินเท่านั้นนะครับ ส่วนที่ผมจับแยกเฉพาะรอบ FC ขอมาเนาะแต่ละท่านขอมานะครับบางทีมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เรามาดูชุดวินนะครับ กิจการไม่ต้องพูดถึงเนาะถือว่าเข้าหมดนะครับ ทั้ง3ตัว2ตัวเลยนะครับ เรามาดูพิเศษของเรา พิเศษนะครับ3426มีไหมครับ3426พิเศษหลุดนะครับชุดวิน ต่อที่ปกติ7727มีไหมครับมีเนาะ มี27จุดวินนะครับเข้า27ส่วน VIP นะครับ เข้า24เนาะ1 4ก็ถือว่าชุดวินเข้า2แนวทางเนาะ หลุดพิเศษตัวเดียวนะครับที่เหลือเข้าหมดนะครับ เฉพาะกิจกาชาดนะครับปกติ VIP นะครับชุดวินเข้าหมดเลยนะครับก็มาหลุดพิเศษ นะพิเศษก็เข้ามันมีแต่29เนาะมันไม่มี26ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับวันที่7เดือน3นะครับพ.ศ. 2568นะครับ แต่ผมย่อภาพลง FC จะเห็นไหมเนาะ ครับก็มาดู ฮานอยพิเศษกันเนาะครับแนวทางนะครับผมก็พูดไปข้างต้นแล้วนะว่าเป็นการคิดการคำนวณนะครับไม่มีใครทราบนะว่าผลมันจะออกอะไรเนาะเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับมาดูฮานอยพิเศษวันนี้ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษผมให้ เด่นที่7กับ9นะครับ เลขเด่นให้7กับ9นะครับสำหรับพิเศษ ก็เจาะให้3ชุด9 9 4 9 6 9 7นะครับ94 96 97 3ตัวนะครับผมให้6 7 9 6 7 9 แล้วก็ 7 7 9 ครับ พิเศษ เน้นในที่เลข9นะครับ3ชุดก็เน้นในที่97เน้นใน97 3ตัวก็ตามนี้เลยเนาะ นะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ อันนี้เลขเด่นผมให้ที่9กับ4ก็เจาะให้3ชุดเหมือนกันนะครับ41 46 48นะครับ41 46 48 3ตัว จับไปที่9 4 6แล้วก็4 4 6สำหรับฮานอยปกตินะครับ เน้นในที่เลข4นะครับ ชุดเดียวนะครับ46ที่เน้นให้นะครับ กลับไปกันต่อที่ ฮานอย VIP เนาะ VIP เลขเด่นผมให้ที่4กับ2ก็เจาะให้3ชุดเหมือนกันนะครับ24 25 2 6 3ตัวผมจับให้ที่4 2 6นะครับ แล้วก็6 6 2ครับ VIP เน้นในที่เลข2 26 3ตัวตามนี้เลยนะครับ426กับ662เรามาดูแต้มรวม3หน่วยเรานะครับ แต้มรวม3หน่วยนะครับ ใครจะเอาไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้เนาะนะครับวันนี้ผมให้รูดที่5กับ9นะครับ5กับ9ครับวันนี้ ส่วนใหญ่ติดเลข9เนาะ ผมเน้นในที่เลข5เนาะ5มีติดอยู่ชุดเดียว VIP ก็9ติดอยู่ข้างบนนะครับฉะนั้น แนวทางขอไปครับเน้นในที่เลข9เนาะเพราะ9มันติดอยู่2เลขเด่น5มันติดตัวประกบอยู่แค่ VIP นะครับก็ระวัง5มาอยู่ที่ VIP นะครับ ตัวที่จะเป็น5ได้ก็คือ นี่52 25ส่วนเลขเบิ้ล นะครับเลขเบิ้ลผมให้ที่66 55 99ส่วนชุดวิน3น้อยก็79 94 79 94 9ซ้ำนะครับเอามาเลข4ตัวเดียว4 2 4ซ้ำนะครับเอามาเลข2ตัวเดียว5 9 9ซ้ำเอามาเลข5ตัวเดียว ก็จะได้ชุดนี้นะครับวันนี้ได้5ตัวเนาะนะครับก็เติมเลข6เข้าไปตัวหนึ่งนะครับ6อยู่จุดนี้นะครับ เนาะก็ตามนี้นะครับ ก็เอาไปวินได้ทั้ง3น้อยนะครับพิเศษปกติ VIP หรือใครจะเอาไปวิน เฉพาะกิจหรือกาชาดด้วยก็ได้นะครับส่วนแต้มรวมนะครับก็เอาไปรูดได้เหมือนกันนะกิจกานะครับ ส่วนใหญ่ผมเน้นให้ที่พิเศษปกติ VIP นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 7 เดือน 3นะครับพ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ